Linkpay แผนการสร้างรายได้ Affiliate Program มี 4 ตำแหน่ง 1 LH 2 LS 3 LD และ 4 LP
ตำแหน่ง LS เป็นตำแหน่งแรกนะครับ สมัครฟรี แล้วก็สามารถที่จะช็อปสินค้าในราคาสมาชิกได้กับบริษัทนะครับ แล้วก็สามารถเข้าเรียนรู้ในกลุ่มต่างๆของบริษัทได้ข้อมูลคลิปวิดีโอ แล้วก็มี training ต่างๆ ตามวันเวลานะครับ ตำแหน่งที่จะสามารถสร้างรายได้ได้นั่นคือตำแหน่ง LS ตำแหน่งนี้เนี่ยครับเพียงแค่ช็อปสินค้า 3,790 บาทนะก็จะสามารถสร้างรายได้ได้ โดยจะได้ค่าแนะนำนะครับ เริ่มต้นที่ 500 บาท ถ้าสมมติว่าวันนี้เราเชิญเพื่อนผ่านออนไลน์ หรือคนที่เรารู้จักนะครับ มาช็อปสินค้าใน Linkpay 1 คนเนี่ย 500 บาท ถ้าวันนี้ เราสามารถ ชวนคนได้ 10 คน 20 คนก็จะรับรายได้ไป ยังไม่พอครับในตำแหน่ง LS เรายังให้ค่าการตลาดอีก ถ้าหากว่าวันนี้ LS 1 ไปแนะนำ LS 2 เรายังได้ค่าการตลาดนะครับในการสร้างทีมอีก 100 บาท เห็นไหมครับว่าการสร้างรายได้แบบง่ายๆ เราไปดูตัวอย่างกันครับว่า เป็นยังไง วันนี้สมมุติ ว่าเราเนี่ยเชิญเพื่อนนะครับผ่านออนไลน์ หรือคนที่รู้จัก 5 คนนะมาช็อปสินค้าใน Linkpay เราจะรับทันที 2,500 บาทเลย รับทันทีครับ ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น นะครับ เสร็จแล้วนะครับแต่ละคนเนี่ยเขาก็ ไปแนะนำต่อหรือไปเชิญต่อนะครับ คนละ 5 นะครับเห็นไหมครับในชั้นที่ 2 จะเป็น 25 คนนะครับ ก็จะได้ค่าการตลาด 100 บาทนะครับ รวมแล้ว 2,500 อย่างตัวอย่างเนี่ย รับไปเลยนะครับ 5,000 บาทง่ายๆ แค่นี้เองครับ นี่คือการสร้างรายได้กับ Linkpay ครับ นี่คือตำแหน่งที่ 1 นะตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่ง LS เรามาดูตำแหน่งต่อไปกันครับ เป็นตำแหน่ง LD ซึ่งเป็นสีชมพูนะครับ ตำแหน่ง LD นี้เราจะได้ค่าแนะนำนะครับ ถ้าเราไปแนะนำเข้ามาช็อปสินค้า 1,000 บาททันทีครับ โหสุดยอดมากเลยครับ วันนี้ถ้าเราสามารถสร้างรายได้ได้ วันละ 1,000 วันละ 2,000 บาท โอ้โห ยังไม่พอครับ ถ้าวันนี้ หากว่าทีมงานของเรานะครับ มีองค์กร นะครับ ภายใต้องค์กรของ LS นะครับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะกี่คนก็ตามนะครับ รับอีกครับ 500 บาทแบบ Infinity หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าไม่ว่าจะ LS กี่คนก็ตามที่เกิดขึ้นภายใต้องค์กรของคนนี้นะครับ จะกี่คนก็ตาม เราไม่รู้จักนะครับ เราไม่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกี่ชั้นชั้นไหนก็ตามไม่จำกัดชั้นนะครับ ลึกลงไปแบบ Infinity นะฮะ เราจะได้รับค่าการตลาดคนละ 500 บาททันที เห็นไหมครับว่าโอ้โหการสร้างรายได้สุดยอดมากๆนะครับ อีกครับ วันนี้ถ้าหากว่ามีตำแหน่งชนกันนะครับ ในกรณีที่ตำแหน่งชนกัน หลายคนก็มีความกังวลว่า นะครับถ้าหากว่าตำแหน่งชนกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น บริษัทนะครับยังจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะครับ เวลาที่ตำแหน่งชนกัน ทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ ในตำแหน่ง LD เนี่ย 5 ชั้น ชั้นที่1เนี่ย นะครับ100 บาท ไม่ว่าใครก็ตามที่เกิดขึ้นภายใต้องค์กรของ LD คนเนี้ย LD L1 เนี่ยนะครับ LD คนที่1นะครับ เราจะรับทันที 100 บาทนะภายใต้องค์กรของเขานะ ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเป็น LD นะเราไล่อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่เป็น LS เกิดขึ้นภายใต้ LD นะครับ เราจะรับที่รหัสละ 100 บาท ชั้นที่ 2 คนละ 60 บาท ชั้นที่ 3 40 ชั้นที่ 4 10 แล้วก็ชั้นที่ 50 ค่าการตลาดตรงนี้นะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่เกิดขึ้นภายใต้องค์กรของเขาเรารับหมดเลยครับ โอ้โห บอกเลยว่าไม่มีจำกัดชั้นลึกนะครับ ไม่จำกัดชั้นลึก นะครับ จะกี่ชั้นก็ได้ที่อยู่ภายใต้องค์กรของเขา นะฮะตราบใดที่ตำแหน่งยังไม่ชนกันนะครับ เราก็จะรับรายได้ตามชั้นไปเลย โหบอกเลยว่าสุดยอดมากๆครับ นี่คือการสร้างรายได้ครับ ตำแหน่งต่อไปครับ และยังไม่พอครับ ยัง ได้ Pool All Sale ซึ่งเป็นรายได้ที่ทางบริษัทเนี่ยนะครับ ให้สำหรับคนที่ขึ้นตำแหน่ง LD นะครับ จะให้ 1.5% ของรายได้บริษัท